สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้า
ครับผม
ฉายาเราอะไรนะที่ต่อยกอรี่อ่ะ
The Professor ครับ
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
แบบ เอ่อปรมาจารย์ในการเตะอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห นี่เจ้าพ่อมวยเตะว่ากันเถอะ
ครับ
ประมาณนั้นแข้งซ้ายนี่หวดกระจาย
ครับผม
เป็นแชมป์กอรี่รุ่นอะไรอยู่ตอนเนี้ย
รุ่นหกสิบห้ากิโลกรัมครับผม
เห็นบอกว่าค่าตัวสูงสุดล้านห้าเลย
ครับก็ไฟต์ล่าสุดรับที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ
เราป้องกันกอรี่ได้กี่ครั้งละ
สี่ครั้งครับ
สี่สี่ครั้ง
ครับผม
คูณล้านห้าเข้าไป
ครับ
ถูกปะ คิดคิดเองได้เท่าไหร่ก็คิดเอง
ครับ
นะ แต่ว่าโควิดมันมาก็เลยไม่ได้ต่อยละ
ใช่ครับผม
ก็เลยต้องพักก่อนแต่ว่ายังเป็นแชมป์โลกอยู่
พักก่อน ยังเป็นอยู่ครับ
แต่ล่าสุดมีรายการแล้ว
ครับ มีรายการวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ครับที่ญี่ปุ่นครับ
เอ่อต่อยกับใครนะ
น่าจะชื่อ
นักมวยญี่ปุ่น ไป
เคนเคนโตะฮารากุชิครับประมาณนี้ครับ
เอ่อเห็นเขาเป็นแชมป์อะไรนะคิกบ็อกซิ่งเหมือนกันปะ
ใช่ครับ เป็นแชมป์ของรายการเนี่ยครับ
น่าจะใช่ปะ
ที่จะไปต่อยครับรายการไรไรอะไรเนี่ยครับ
อ่าอ่าอ่าที่ที่ญี่ปุ่น อ๋อแต่เราก็ขอทางกอรี่มาเพื่อจะมาอุ่นเครื่องรายการนี้
ใช่ครับผม
เขาก็ไม่ว่าอะไร
ใช่ครับเขาอนุเขาอนุญาตครับผม
เป็นการอุ่นเครื่องไป อืมก็ซ้อมทำร่างกายมานานยังฮะ
ก็ซ้อมได้เกือบเดือนแล้วครับ
ขอดูร่างกายหน่อยดูอวบๆนะ
อวบๆหน่อยครับ
ไปปล่อยกิโลเนี่ยตอนนี้
<laughs> ประมาณเจ็ดสิบโลครับ
แล้วไฟนี้ต่อยน้ำหนักเท่าไหร่
หกสิบห้ากิโลกรัมครับ
ห้ากิโล
ครับผม
ก็ค่อยๆบีบไปเรื่อยๆ
ครับ
อืมแล้วหลังจากไฟที่ญี่ปุ่นไฟนี้เป้าหมายต่อไปของเรา
ก็ต้องรอดูว่าทางกลอรี่เขาต้อง
จะติดต่อมานะ
ครับผม ต้องดูโควิดด้วยครับผม
เออก็คงจะต้องป้องกันไปเรื่อยๆ
ครับผม
นะจนจนนู่นอ่ะจนกว่าจะเสีย
ครับผม
อืมอืมอืมก็เห็นบอกว่านั้นใจบอกค่าตัวมีโอกาสเพิ่มถึงสองล้านเลยถึงไหม
ก็ถ้าชนะป้องกันได้เรื่อยๆ ก็อาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม
อ๋อมันก็ขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะ
ครับ
ห้าครั้งละ
สี่สี่ครับ
สี่ครั้งละ
ครับ
ก็คงจะมีครั้งที่ห้าครั้งที่หกต่อไป
ครับผม
อ่า แต่ในเมืองไทยเนี่ยไม่มีโอกาสเห็นเพชรพนมรุ้งต่อยใช่ไหม
ครับ
คือต่อยนอกอย่างเดียว
ก็ ครับผม
เพราะว่าค่าตัวเป็นล้านนะใครใครเขาจ้างนะ
ครับ
ต่อยนอกได้เยอะกว่า
ต้องต้องดูอนาคตนะ
อืมอืมอืมอ่ะฝากแฟนมวยติดตามเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากด้วยนะครับ ผมฝากเชียร์ ก็ช่วงนี้ก็น่าจะต่อยต่างประเทศเรื่อยๆครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจผมนะครับ จะไม่ทำให้ประเทศไทยผิดหวังครับผม
อ่ะผมได้ยินเสียงกระซิบมา เรารุ่นเดียวกับตะวันฉายรุ่นเดียวกันไหม
หมายถึงน้ำหนักแล้ว
น้ำหนัก
น้ำหนักว่าน้องน้องจะน่าจะโตกว่าแล้ว
โอเคเห็นตะวันฉายต่อยปะ
เคยเคยครับดู
เป็นไงบ้าง
ก็ ต่อยเก่งมากครับฝีมือดีมากครับ
เขาเขาสูงกว่าเราน่าจะสูงกว่านะ
สูงกว่าครับ
น่าจะสูงกว่าเยอะด้วย โตเร็ว
โตเร็วมากครับเก่งด้วยครับ
อืม แหมถ้าเกิดว่าตอนเพชรพนมรุ้งสดๆนะเป็นไง
<laughs> ตอนนี้ ไม่น่าจะไหวครับตอนนี้
อะ ลา
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ชกมวยไทยสามปีกว่าแล้ว
รอปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ย่างยี่สิบหกครับ
เฮ้ยมีเยอะสบาย
ครับ
ได้อีกหลายปี
ครับผม
อ่ะขอบคุณมากครับน้องชายสวัสดีครับ
ครับ